สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้องุ่นมาช้าไปนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอซูมหน้าจอนิดนึง โอเค มันเยอะไปอ่ะ โอ้ย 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 โอเค ได้แล้วนะคะ มา ขออนุญาตเช็คผลแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน มาช้านะคะ เลยขออนุญาตทำการออนสดไปเลยนะคะ มาออนสดไปเลยเนาะ เมื่อวานนี้ดีใจด้วยนะคะ ใครที่ได้ติดตามนะคะ ได้เข้ามาชมแนวทางของเราเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษบนนะคะ ฮานอยพิเศษบน 065 ล่าง 57 นะคะ เข้าฟัน 5 นะคะ เด้งบนล่างเลยมา 6556 และชุด 2 ตัวบนตรงเน้นๆ ล่างตรงเน้นๆ เลยนะคะ เสียดายแต่ชุด 3 ตัวที่เอา4มาใส่เนาะ ไม่งั้นก็มาครบเลยนะคะ ในตาราง 3 ตัว 57 6 57 แล้วก็ 65 นะคะ ไปกันต่อที่ฮานอย ฮานอยเมื่อวานนี้ผลรางวัล 538 ล่าง 02 นะคะฟัน 2 นะ มาตัวฟันนะคะ เด่นวิ่งรูดมาครบเลย 3 ตัวนะคะ มาครบเลย 5 หลักร้อยบนแล้วก็ 02 ล่างนะคะ และก็ในตารางมาครบเซตบนล่างเลยนะคะ ใครจับชุดจับคู่ตรงนี้ได้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ชุด 2 ตัวมาตัวไม่ได้เน้นนะ ตัวกลับ 0220 นะคะ แล้วก็ชุด 3 ตัวแตกนะคะ 3 ตัวแตกวันนี้เข้าโต๊ดนะ แต่ว่าไม่ได้เน้นให้ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็นอย VIP 374 374 ล่าง 43 ชุดนี้ 374 ล่าง 43 เนาะ มาแต่ตารางนะคะ เด่นวิ่งรูดไม่เข้านะคะ ฮานอย VIP หลุดไปค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษในวันนี้ วิ่งรูด นอยพิเศษวิ่งรูด 6 9 และ 0 นะคะ 6 9 และ 0 ในตารางของเราในวันนี้ก็จะมี 7 9 0 6 และ 8 สักครู่นะคะ สายเข้า โอ้ย มาโทรอะไรตอนนี้กัน ชุด2ตัวนะคะ ก็จะมี 6 9 6 7 แล้วก็ 68 นะคะ ส่วน ว่า ไปทำไม ฮะ ทำไมเป็นอาการอย่างนั้นล่ะ ลมพัดลมเพมาเปล่า แต่วันนี้มันไม่ใช่วันพระนะ ไม่รู้คือกัน ต้องโทรไปถามก่อน ต้องโทรไปถามก่อน เพิ่งเป็นวันนี้นี่ นะ รีบกลับมาเถอะ เสร็จยัง เดี๋ยว พ่อไปเอราวัณอยู่ แกกลับมาก่อนนู่นแหละ โทรไปตอนนี้ก็ไม่ได้ยินเสียง โอ้ย มาค่ะต่อ เดี๋ยวผลออกก่อน 98 97 90 04 07 แล้วก็ 08 นะคะ ชุด3ตัวในวันนี้นะคะ ก็จะมี 169 867 197 690 940นะคะแล้วก็798อ๋อลืมฟันให้ วันนี้ฟัน9นะคะน้อยพิเศษแล้วก็ เลขกำลังวันเนาะสำหรับพี่เมื่อวานนี้องุ่นปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะทุกคนในคลิปเมื่อวานนี้ใครเข้าไปดูคลิปก็จะเห็นนะว่าองุ่น แปะลิงก์ไว้ให้นะคะแปะลิงก์คลิป เลขกำลังวันทั้ง7วันเลยนะคะวันนี้วันพฤหัสเนาะ วันพฤหัสวันครูด้วยเนาะ วันนี้วันพฤหัสเลขกำลังวัน7 6 2 5นะคะ7625เมื่อวานนี้บอกว่าชอบ6996แต่ว่ายังไม่มานะ เมื่อวานนี้บอกว่าชอบ6996แต่ก็ยังไม่มา ชุด3ตัว169นะคะ867แล้วก็798นะคะ ไปกันต่อที่ ฮานอยปกติกี่โมงแล้วเอ่ย เพิ่งจะ 4:49 น.นะคะยังทันทุกคนทัน ฮานอยปกตินะคะ ฮานอยปกติเด่นวิ่งรูด0 4และ1นอยปกติเอาหุ่นฟัน4นะคะเพื่อใครมีเลขตัวไหนชื่นชอบในใจก็สามารถจับมาใส่กันได้นะคะ วันพฤหัสบดีนะ7 6 2 5นะคะในตาราง4 3 2 1โอเลขลาวเลยเฮ้ย <laughs> เลขลาวเลยนะคะ <laughs> จำได้อันเนี้ยลาวเลยตัวเนี้ย ชุด2ตัวในวันนี้นะคะก็จะมี42 43 41เอาลืม0เออใช่ <laughs> ลืมใส่0อีก1ตัวในตาราง07 06 04 13 12แล้วก็16นะคะ ชุด3ตัวในวันนี้ ก็จะมี 642 143 812 513 716แล้วก็041เอาชุดเด่นต้องกันไว้ด้วยนะ แล้วก็12นะคะ ชุด3ตัว642 143 716ไปกันต่อที่ฮานอย VIP นะคะฮานอย VIP ในวันนี้เด่นวิ่งรูด เดี๋ยววันนี้รอบดึกเดี๋ยวองุ่นจะลงลาวไว้ให้นะลาวเมื่อวานเนี้ยน่าเสียดายเราน่ะ อัดอะไรนะ5เอาเขียนผิด5393ไปอย่างนั้น ดันไปออกตัวเดิมของงวดที่แล้วนะคะงวดนู้นงวดวันจันทร์นะวันจันทร์ที่องุ่นเน้น4224ดันมาออกวันพุธซะงั้นเลยนะคะ เดี๋ยวคืนนี้องุ่นก็จะลงลาวไว้ให้ ลงลาวของวันพรุ่งนี้ไว้ให้นะคะ ใครเข้ามาดูก็ขอให้เฮงๆปังๆไปด้วยกัน6ฟัน8นะคะ80 81 82 98 96 92 02 06 09 106 280 298 192 682 781ลืมเลขกำลังวันคือไม่ได้เขียนนานแล้ว <laughs> ไม่ได้เขียนลงไว้ให้นานแล้วก็จะชอบลืม นะคะ7 6 2 5ก็ระวังเขาจะจับคู่กันเองด้วยนะทุกคน ระวังเขาจะจับคู่กันเองด้วยนะคะ รัฐบาลงวดนี้องุ่นก็ลงไว้ให้แล้วนะทุกคนถ้าจะเน้นๆเลยรัฐบาล องุ่นให้อะไรนะวิ่งรูด2 2 0ชอบ23 23 29 21แค่นั้นเอง ทำน้อยอยู่ไปรัฐบาลซะงั้น วันนี้80 81 98 06นะคะแล้วก็92ด้วย สามารถแวะเข้าไปรับชมแนวทางรัฐบาลได้เลยนะคะวันนี้ ลงให้เร็วนะคะลงให้แล้วนะทุกคนอ่ะ เห็นชัดกันไหมเอ่ย วันนี้ไม่ได้อยู่ป่าอ้อยนะคะเมื่อวานนี้อยู่ป่าอ้อย มันก็เลยเหมือนเป็นแสงแดดนะคะดูไม่ค่อยชัดวันนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะใครที่ติดตามช่อง TikTok ขององุ่นอยู่ก็อาจจะเห็นแนวทางที่องุ่นเพิ่งลงไปล่าสุดนะคะแนวทางบัตรขูดเลขนะ แนวทางบัตรขูดเลขอุ้ย มันไม่ค่อยชัดเลย มันไม่ชัด ดูไม่ได้ 87988นะคะทุกคน มันดูทำไมมันไม่ชัดเลย อ่ะ ได้ไหมเอ่ย โอเคได้อยู่ได้อยู่87988นะคะ อ่ะอันนี้คือแนวทางบัตรขูดเลขปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็ เราก็จะมี2แบบนะ ที่จริงนะคิดว่าบัตรรุ่นนี้ตัวเองหมดแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่หมดนะคือปู่ท้าวเวสสุวรรณก็จะมี2แบบนะคะสำหรับบัตรขูดเลขเนาะสำหรับใครที่อยากจะบูชา ไป ขูดเองนะคะขอโชคลาภเองก็สามารถทักองุ่นเข้ามาได้นะคะทักที่เพจองุ่นเข้ามาได้ เพจนะคะชื่อเพจตัวแม่องุ่นและน้องบิวตี้ตัวเลขพารวยเนาะองุ่นก็ลงไว้ให้ดูหลายครั้งแล้วเนาะแล้วก็ส่วนธูปปู่ท้าวเวสสุวรรณมีไหมมีนะคะปู่ท้าวเวสสุวรรณก็มีเช่นกันเนาะขออนุญาตขายของนิดนึง โฆษณานิดนึงนะคะบัตรขูดเลขนะอ่ะเป็นแนวทางของวันนี้นะคะทุกคนงวดก่อนที่องุ่นลงไปให้อ่ะรู้สึกว่าเข้า3ตัวฮานอยเนาะ941วันก่อนนู่นเมื่อวานนี้ของปู่พญานาคนะคะปู่พญานาคยังไม่เข้า นะคะคิดว่าน่าจะมาวันนี้แหละ98น่ะ98กับ95นะแล้วก็01นะคะ บัตรเมื่อวานนี้นะมันดูไม่ชัดเลยอะนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้องุ่นในวันนี้เนาะสำหรับคลิปนี้องุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนจะมาให้เร็วกว่านี้นะคะเดี๋ยวจะลงให้เร็วกว่านี้รอผล รอผลออกแล้วก็เราจะมาเลยนะสำหรับวันนี้องุ่นขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะรอดปลอดภัยจากโรคภัยในช่วงนี้นะคะซีซั่นนี้เราต้องรอดนะคะทุกคนซีซั่นนี้เราต้องรอด อ่ะเทคนิคการหนึ่งวิธีการจับวิธีการดูไม่ว่าจะเป็นธูปหรือบัตรขูดที่องุ่นเคยย้ำเนาะใครที่ติดตามองุ่นอยู่ก็จะพอรู้อยู่ดูอย่างนี้ใช่ไหมตัวเลข8มันมีทั้งหมด3ตัว องุ่นจะให้กัน3ทิ้งไว้ด้วยนะคะแน่นอนแหละ8เท่ากับ3ก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วให้กัน3ไว้ด้วยนะคะลักษณะอย่างเงี้ย387นะคะหรือ398นะให้ติด3ทิ้งไว้ด้วยนะคะเคสอย่างนี้หรือหากคุณจุดธูปได้442หรือ443อะไรอย่างเงี้ยคือให้ติด2ไว้ด้วยเลขนั้นๆแล้วก็จำนวนของเขานะคะสมมุติว่า ตัวเนี้ย8มันมี3ตัวก็ให้ติด3 3883ไว้ด้วยนะคะเพราะว่า3 8มันมี3ตัวอย่าทิ้ง3นะคะหรือว่าถ้าสมมติ9มันมี3ตัวก็อย่าลืม39ทิ้งไว้ด้วยนะคะเพราะ9มันมี3ตัวหรือว่าถ้ามี9 2ตัวก็29กันทิ้งไว้ด้วย นะคะอันเนี้ยฝากไว้นิดนึงนะคะ เทคนิคพลิกแพงจับเล็กๆน้อยๆขององุ่นที่เอาไว้จับชุดแบบบัตรขูดหรือว่าเลขธูปอะไรอย่างนี้นะคะ ไปแล้วจ้าไปจริงๆแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ